สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะใครที่เป็น FC นะคะ ก็ขอสวัสดีทุกคนเลย FC แนะนำนะคะ FC มาจากเจแปนนะคะ ขอสวัสดีนะคะ วันนี้นะจ๋าจะมาตอบคำถามที่ FC ส่วนมากถามมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นคำถามที่หลายคนนะ อยากรู้มากนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นคำถามที่แบบฮิตมากนะคะสำหรับที่ว่า ยูทูบเบอร์อ่ะส่วนมากอ่ะถ้ามีกระแสเรื่องนี้เขาจะถามกันมาเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอบได้ทุกคำถามเลย ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนาะ FC ท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปเลย ก็วันนี้สุขภาพดีดีมากแล้วนะคะ ก็ยังเหลือแค่ไอนิดหน่อยนะคะ ก็คือว่าไม่ค่อยสบายนะคะแล้วคราวนี้ ก็ดูแลตัวเอง รักษาตัวเองนะคะ รักษาตัวเอง แล้วคราวนี้ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมากระหน่ำคลิปนะ FC บอกว่า จ๋าไม่ลงคลิปอะรอทั้งวันเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเสียงมันหายเนาะอันนี้แดดร้อนนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ใส่เสื้อแดดร้อนมากนะ อ่ะ มาฟังคำถามนะคะที่ FC ถามมานะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ เป็นคำถามที่หลายท่านถามแต่จ๋ายังไม่ตอบนะคะ ที่ถามมาใต้คอมเมนต์อ่ะวันนี้มาตอบนะคะ FC หนึ่งท่านนะคะ ถามมาบอกว่า คุณจ๋านะคะ ตอนนี้แต่งงานหรือยังนะคะ แต่งงานใหม่หรือยัง ยังนะคะยังเนาะก็ เขาเรียกว่าคบกันนะคะคบกันดูกันก่อนนะคะ ดูใจก็ยังไม่ถึงเวลาเนาะบางทีนะคะ บางทีเราอาจจะบอกว่าใช่แต่เขาอาจจะไม่ใช่ หรือว่าเขาอาจจะใช่ แต่เราอาจจะคิดว่ายังไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะ ให้เวลานะคะ ให้เวลา ตองความรู้สึกกันก่อนนะคะ เพราะว่า มันก็แป๊บแป๊บเองนะคะ ก็เลย ตอนนี้ก็แค่ ลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ลองดูก่อนนะคะ ก็คือว่า ในใจอ่ะก็ต้องอย่างก่อนนะคะ อย่างให้เขาอย่างก่อนนะคะว่า จะมีครอบครัวนะคะ อยากจะ สร้างครอบครัวกับเราไหมนะคะคือคำเนี้ยนะ เราตัดสินใจครั้งนึงแล้วมันพลาดนะคะ มันพลาดเนาะเราก็ไม่อยากพลาดนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่ไกลนะคะ เราก็ยังตัดสินใจได้นะคะอันนี้ก็ต้องลองให้ทางผู้ชายนะคะ <laughs> เขาตัดสินใจก่อนแต่เราอ่ะพร้อมสร้างครอบครัวตลอดแหละนะคะ คือบางทีเราก็อยากมีคนดูแลเนาะคือการดูแลนะคะ การดูแลกันอ่ะมันก็ เราก็ไม่รู้นะว่าการดูแลมันจะทำให้เขาแบบ ชอบไหมรำคาญไหมหรือว่าถูกใจไหมหรือเขายังอยากแบบมีเวลาส่วนตัวอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้เราก็ต้องให้เขาหยั่งใจก่อนนะคะแต่เราพร้อมนะ อ่ะ FC บอกว่ามีเบอร์โทรไหมนะคะเบอร์โทรของจ๋านะคะอันเนี้ยคือ ให้เฉพาะ FC ที่ฟังจบนะคะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าขอเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โอเคนะคะเบอร์โทรนะคะ0658375812นะคะ อ่ะแล้วคราวนี้เขาบอกว่า วาเลนไทน์เนี้ยนะคะวันในวันวาเลนไทน์ใกล้จะถึงเนี้ย14 กุมภาพันธ์นะคะคือมีของขวัญอะไรให้ใครไหมนะคะอันนี้ FC ถามมา มีนะคะ <laughs> ยังไม่บอก ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์อีกแหละนะคะก็ต้องรอนะคะบางทีอาจจะทำคลิปนะคะทำคลิปลงในช่องเลยนะคะบางท่านหลายท่านบอกว่าอยากเห็นหน้านะคะอยากเห็นหน้าแฟนก็อ่ะเดี๋ยวถ้าเขายอมเข้ากล้องนะ ถ้าเขายอมเข้ากล้องเพราะว่าคนที่ออกช่องกับจ๋านะค่อนข้างที่จะแบบ ดังนะ <laughs> แล้วคราวนี้ อ่ะมาอีกหนึ่งคำถามนะคะ เขาบอกว่านะคะ FC บอกว่างวดเนี้ย งวดวันที่17 กุมภาพันธ์นะคะจ๋า อยากเล่นเลขอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าจ๋าบอกไปแล้วจ๋าไม่ซื้ออ่ะ เลขมันจะชอบออกแต่ถ้าจ๋าบอกแล้วจ๋าซื้อเลขตัวที่บอกอ่ะว่าทำไมไม่ออกจ๋าก็ไม่เข้าใจ จ๋ายังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันแบบว่าแต่ถ้าจ๋าบอก FC ไป จ๋าไม่ซื้อนะงวดนั้นจ๋าไม่ซื้อหวยเลยอะไรเงี้ยออกนะ แต่ถ้างวดนั้นจ๋าซื้ออะทำไมไม่ออกจ๋าก็ไม่เข้าใจสงสัยจ๋าต้องหยุดเล่นแล้วแหละนะคะคือไม่เล่นละให้แต่แนวทาง FC ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ เขาถามว่าเลขที่จ๋าซื้อตัวไหนนะคะก็งวดนี้ว่าจะซื้อ157ก็ให้เพื่อนๆอ่ะตัดก่อน157ก็จะเป็น1557แล้วก็17อันนี้ถ้าตัดชุด2ตัวเนาะเผื่อมันจะเข้า2ตัวเผื่อ3ตัวมันจะหลุดนะแล้วไปเข้า3ตัวอะไรอย่างนี้นะคะก็ให้ FC อ่ะ ติดไว้ติดเอา2ตัวก่อนนะคะ3ตัวสต็อปอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้มานะคะตั้งคำถามนะคะ FC ตั้งคำถามมาเยอะเลยนะคะFC บอกว่าจ๋าเป็นคนที่ไหนนะคะจ๋าเป็นคนที่เพชรบูรณ์อยู่หล่มสักนะ จะถ้าใครที่อยู่ละแวกเนี้ยจ๋าจะอยู่วังล่องนะคะจ๋าจะอยู่หล่มสัก บางท่านบอกว่าที่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดหลายท่านอาจจะถามจะชอบถามว่าจ๋าอยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยจ๋าจะบอกเพชรบูรณ์บางท่านบอกว่าก็อยู่เพชรบูรณ์เหมือนกันแล้วอยู่อำเภออะไรนะคะอยู่หล่มสักเนาะบ้านวังล่องถ้าใคร ผ่านไปผ่านมานะคะก็ ทักทายได้นะเพราะว่า ไปเคยแต่งตัวไปครั้งนึงไปเที่ยวงานวัดที่แถวบ้านจ๋านี่แหละ โอ้เราก็แต่งตัวเป็นพม่าเลย <laughs> จริงนะคะคือแต่งเป็นพม่าเลยแบบคนเดียวด้วยอ่ะก็เลยโอ้โหทางวัดนะ บ้าอยู่คนเดียวแหละให้พี่ชายใส่สลงเป็นพม่าอีกจนคนในงานอ่ะก็บอกว่า ใครแบบว่าพม่าแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ามันจริงเลยอ่ะนะคะคือแบบว่าแต่งโซนอย่างนั้นเลยคือว่าอยากลองทำว่ามีFC มาขอถ่ายรูปนะขอบคุณมากเลยนะคะคือจะทำแบบไม่ให้ใครแบบสนใจอะมีแต่คนสนใจอีกแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ Q&A นะคะ ถามมาไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่า รวบรวมคำถามได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเดี๋ยวจ๋าก็จะมาตอบคำถามให้ FC นะคะทุกท่านเอาไปแบบว่าเอามาฟังกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าขอขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศนะที่เป็น FC ที่เข้ามาติดตามจ๋านะคะก็ต้องขอขอบคุณมากนะใครที่รักจ๋าก็ขอให้รักนานๆนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ ติดตามจ๋าไปตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ